ปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นอันหนึ่งพอเรียนสองเรื่องนี้แล้วท่านก็จะเข้าใจว่าแม้แต่อวิชชาก็เป็นของไม่เที่ยงและอวิชชาที่ไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนนี่เองทำให้เกิดสังขารที่ไม่เที่ยงเหมือนกัน สังขารที่ไม่เที่ยงก็ทำให้เกิดวิญญาณที่ไม่เที่ยงแล้วอะไรมันจะเที่ยงมั้งครับเนี่ย ไม่มีหรอก อวิชชาก็ไม่มีตัวตน อาศัยเงื่อนไขปัจจัยเกิดขึ้นเป็นเหตุให้เกิดสังขารที่ไม่มีตัวตน ทุกอย่างล้วนไม่มีตัวตนหมดตัวตนจะมีที่ไหน ไม่มี มีแต่ความเกิดขึ้นและเป็นไปของ กองทุกข์ล้วนๆนั่นแหละ อย่างนี้นะครับ อันนี้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเข้าใจปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายสมุทัยวาระและฝ่ายนิโรธวาระได้ชัดเจนนะครับ ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายสมุทัยวาระอยู่หน้าเจ็ดสิบสอง ก็เปิดมาได้นะครับ บทนี้หลายท่านอาจจะเคยท่องแล้ว นับว่าดีนะครับน่าอนุโมทนา ท่านใดที่ยังไม่ท่องเอาไว้ก็ลองเปิดเปิดดู นะก็ลอง ถ้าท่องได้ก็ท่องนะครับถ้าท่องยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเรียนไปก่อนนะ ก็มี สิบเอ็ดอาการอย่างที่ผมกล่าว อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี ดังนี้ตรงนี้ อันนี้เรียกว่าหนึ่งปฏิจจสมุปบาทหรือหนึ่งจุดคล้องของมันจุดที่คล้องเนี่ย ระหว่างข้อหนึ่งกับอีกข้อหนึ่งเนี่ยเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ส่วนข้อทั้งสองข้อเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม สายทั้งสายทั้งเส้นเรียกว่าสมุทัยวาระถ้าเป็นเส้นเกิด เส้นเดียว นะอย่างนี้นะครับทำนองนี้ ถ้าเส้นดับก็เป็นนิโรธาวาระก็เป็นเส้นเดียวเหมือนกันอย่างนี้ทำนองนี้ พวกท่านอยู่เส้นไหนครับตอนนี้ ต้องเลือกเอาสักเส้นหนึ่งนะแต่บอกว่าดิฉันเอาทั้งสองเส้นเลยค่ะ ขอให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมอันนี้อย่าทำนะครับ มันผิดครับท่านเลือกได้เส้นเดียวครับ ถ้าท่านไม่มาทางธรรมท่านก็จะต้องไปทางโลก บางคนขอให้ดิฉันเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมผมเลยงงผมให้ไม่ได้ผมจะทำไงวะเดี๋ยว เออ เลยก็ย้อนย้อนกันไปนะแต่ว่าหลักความจริงอันนี้พูดถึงแบบสัจธรรมนะ ถ้าท่านเลือกทางโลกท่านจะไม่เจริญทางธรรม ถ้าท่านเลือกทางธรรมท่านต้องละทางโลกอันนี้เป็นหลักเลยนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งมากนะ โลกมันก็เป็นที่อาศัยเป็นปัจจัยนะก็ ว่ากันไปอันนั้นเป็นลักษณะการบริหารให้มันพอเป็นไปได้อันนี้พูดเป็นหลักธรรมก่อนส่วนข้อปฏิบัติเดี๋ยวว่าตามมรรคต่อไปนะครับ อย่างนี้เนี่ยหลายๆท่านชอบเหลือเกินเนี่ยเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยไม่รู้จะทำไปทำไม อันนี้อย่าไปอย่างนั้นนะครับมันหลอกกันนะครับ คือทางโลกเนี่ยก็จะเอาทางโลกเนี่ยธรรมมันก็จะขาดเวลาไป ถ้าจะเอาธรรมเนี่ยโลกมันก็ต้องลดลดลงอะไรลงเป้าหมายทางโลกก็ต้อง ทิ้งไปหมดเหลือเป้าหมายเดียวคือนิพพานส่วนเดินไปแล้วจะได้สัมผัสได้โน่นได้นี่อะไรบ้างตามสมควรจะได้อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคือ ของเกินเกินมาก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับอย่างนี้ อันนี้ ฉะนั้นพวกเราจะมีสายเดียวนะครับที่สายมาแล้วที่แบบไม่เลือกเลยก็คือสายสมุทยวาระนะครับ พูดภาษาเราสรุปง่ายๆคือท่านจำเป็นต้องเลือกฝ่ายนิโรธวาระ ถ้าท่านไม่เลือก ดิฉันไม่เลือกทั้งสองสายเลยท่านก็จะอยู่สมุทยวาระ ก็เป็นสายเกิดนั่นเองพูดภาษาเราง่ายๆถ้ายังมีเงื่อนไขให้เกิดก็ยังเกิดอยู่จะคิดว่าเกิดก็เกิดไม่คิดว่าเกิดก็เกิดถ้ายังมีกิเลสถ้ายังมีอวิชชาอยู่ อย่างเงี้ยนะครับทำนองนี้แหละก็หลักการก็ธรรมดา ส่วนทางเราปกติถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าท่านก็ให้มาอยู่ฝ่ายนิโรธะ คือทำฝ่ายนี้ให้มากขึ้นมันก็ค่อยๆดับไป ดับได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันตามปฏิจจะอีกแหละนะถ้าดับอวิชชาได้เท่านี้มีวิชาเพิ่มขึ้นหน่อยนึงสังขารประเภทที่เคยหยาบๆมันก็ลดลงแล้วก็ไปเรื่อย อย่างนี้ก็คือค่อยๆไปนะถ้าเต็มที่เลยก็เป็นพระอรหันต์หมดอวิชชาแสงสว่างเต็มที่ไม่มีที่ให้มีความมืดเกิดอันนั้นก็จบกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ปฏิจจสมุปบาท สมุทยวาระนะครับก็ถ้าท่องเป็นบาลีล้วนก็อยู่ข้างบนนะครับ มี สิบเอ็ดอาการนั่นแหละนะท่านก็นับดูนะครับตั้งแต่ อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีนี่เป็นหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเดวะ ดุขะโดมนัสสุปายาสาสัมภวันติในหน้าเจ็ดสิบสาม เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปายาสะจึงมี นี่ก็จะเป็นสิบเอ็ดพอดี เรียกว่าสิบเอ็ดอาการสิบเอ็ดปฏิจจสมุปบาท หรือท่านนิยมเรียกว่าสิบเอ็ดปัจจยาการอันนี้พูดแบบให้เป็นคำศัพท์ธรรมะสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะสิบเอ็ดลักษณะ ทีนี้ทั้งสิบเอ็ดลักษณะนี้เป็นกระบวนการเดียวกระแสเดียวเป็นกระแสของอะไรล่ะท่านก็สรุปไว้ให้ เอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการฉนี้ อันนี้คือกระแส หรือว่าเส้นฝ่ายเกิดทุกข์ เป็นสมุทยวาระนั่นเองเป็นฝ่ายเกิด ไปเรื่อยๆไม่ใช่ชาติเดียวนะขยายได้ทุกชาติไปเรื่อยๆจะอธิบายขนาดไหนก็ได้ตั้งแต่นู้นมา ฉะนั้นอวิชชาบางอวิชชาเนี่ยเกิดและดับไปแล้วตั้งนานเราเพิ่งได้รับผล กรรมเคยทำเอาไว้ตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้เพิ่งได้วิญญาณมา อะไรต่อมีอะไรมันเชื่อมโยงกันมาไปเรื่อยๆเป็นไปในรูปกระแสแต่ก็เป็นคนคนเดียวนั่นแหละแต่มันไม่ใช่คน มันเป็นความเป็นไปความเกิดขึ้นของกองทุกข์ล้วนๆเนื่องจากมีเงื่อนไขปัจจัย ฉะนั้นเงื่อนไขบางเงื่อนไขนี้อาจจะอยู่นานมากหลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น นะซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นเนื่องจากภพชาติปิดไว้ เหมือนที่ท่านทั้งหลายมานั่งอยู่เนี่ยถ้าพูดง่ายๆความรู้ที่ท่านมีเขียนกอไก่เป็นบวกลบคูณหารเป็นเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งมีเมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งมีเมื่อวันสองวัน อาจจะเป็นองค์ความรู้เก่าๆเหตุปัจจัยเงื่อนไขนู่นตั้งแต่โรงเรียนประถมตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลหรือพ่อแม่สอนที่บ้านเป็นต้น อันนั้นก็ยังเป็นปัจจัยมาอยู่ นะฉะนั้นสิ่งต่างๆจะเป็นของเชื่อมโยงเป็นเงื่อนไขผูกกันมา เรื่อยๆไม่มีตัวตน การจะรู้เงื่อนไขทุกอย่างจึงไม่อาจจะเป็นไปได้ พระพุทธองค์จึงให้รู้เฉพาะ ที่จำเป็น นะที่จำเป็นก็คือที่บอกเนี่ยที่จำเป็น ถ้าจะรู้ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้นะรู้ทุกอย่างไม่ได้ นะถ้าจะรู้ทุกอย่างรู้ทั้งหมด โอ้โหมันลึกซึ้งมาก นะไม่ใช่วิสัยของผู้ปฏิบัติชั้นต้นเป็นวิสัยของผู้มีปัญญาเราจะไปคิดมากไม่ได้ เอาแค่ง่ายๆเรากินข้าวเม็ดหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนกินทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรเข้ามาหมดเลยอ๋อทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหเม็ดข้าวเม็ดหนึ่งเนี่ยกว่าจะเป็นเม็ดข้าวสุกเนี่ยมันต้องเป็นเม็ดข้าวสารมาก่อน และกว่าจะเป็นเม็ดข้าวสารเนี่ย มันก็ต้องเป็นเม็ดข้าวเปลือกมาก่อน การจะเป็นเม็ดข้าวเปลือกมันก็อยู่ในรวงข้าวมาก่อนการจะเป็นรวงข้าวมันก็ต้องไปอยู่ในนามาก่อน การจะอยู่ในนาจนมันโตถึงทุกวันนี้มันก็ต้องอาศัยแดด อาศัยดวงจันทร์อาศัยลมพัดอาศัยฝนตกอาศัยแดดออกอาศัยนกมาขี้ใส่ อาศัยนู่นอาศัยนี่เต็มไปหมดเยอะแยะมากมายไล่ไปเรื่อยๆ อาศัยแผ่นดินสรุปแล้วท่านกินข้าวอยู่เม็ดหนึ่งเนี่ยท่านก็กินทั้งโลกมาแล้ว ถ้าทำได้อย่างนี้ก็บ้าพอดี อย่าไปทำอย่างนั้น เอาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย แค่นี้ก็จะแย่แล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย นะอย่างนี้ ทำนองนี้ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอิงอาศัยกันหมดแต่ว่าให้รู้เฉพาะ ประเด็นที่ควรจะรู้ถ้าไปคิดลึกซึ้งแล้วก็เพี้ยนไปมากเนี่ยบางทีก็เพี้ยนไปอุ้ยทุกคนก็เป็น เป็นญาติพี่น้องกันหมดเห็นใครมาก็กราบหมดกราบหมดโอ้โหอย่างนี้ตายพอดี นะฮะบางคน เรียนธรรมะไปบ้าจริงๆนะ พวกท่านจะบ้าได้ยังเนี่ย ฉะนั้นอย่าไปขนาดนั้น นะ ธรรมะเนี่ยไม่ใช่รู้ได้ด้วยตรรกะต้องรู้ได้ด้วยปัญญานะครับฉะนั้นให้เรียนตามที่พระพุทธองค์บอกไว้ว่าอันไหนที่พระองค์เน้นให้รู้ก็จงรู้อันนั้นซะ นะบางท่านก็ไปคิดมากอะไรมากก็โอ้ยคิดลึกซึ้งไป แต่คิดไปคิดมาก็เพี้ยนไปอีกอย่างนี้นะ อันนี้ ทุกคนเป็นญาติเป็นพี่น้องกันหมดพอเห็นหมามาก็ไหว้หมาเลยโอ้สงสัยเคยเป็นแม่เรา อย่างนี้ก็เดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองเขาจะหาว่าเพี้ยนเอานะครับเดี๋ยวบางทีเขาก็ เขาก็จะถามหาอาจารย์ด้วยนะเอ๊ะคนนี้ลูกศิษย์ใครเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์สุภี ตายเลยผม เด้ออย่างนี้นะแน่นอนแหละหมาตัวนั้นอาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เรามาแล้วมันถูกต้องแล้วแต่ว่าอันนั้นเป็นความรู้ไม่ใช่แค่คิดนึกเอาได้เป็นความรู้ปฏิจจสมุปบาท ให้ระลึกไว้อะไรไว้ทุกคนเป็นไปตามกรรม ให้รู้จักเห็นอกเห็นใจกันแต่การปฏิบัติก็ให้มันมีปัญญาให้มันสอดคล้องกับ อะไรที่เหมาะสมอย่างนี้นะครับ อันนี้นะเป็นฝ่าย ฝ่ายเกิดนะครับอันนี้เรียกว่าสมุทยวาระนะครับ สมุทยวาระนะที่ให้พิจารณาหลายๆประการอย่างที่ท่านว่ามาเนี่ยจริงๆก็คือทางพวกเรานี้อาจจะพิจารณาประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนเช่น ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเป็นต้นหรืออื่นๆก็อันไหนก็ได้ที่ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาก็ใช้ได้นะอย่างนี้แต่ถ้าจะพิจารณาครบถ้วนเต็มที่บริบูรณ์ทั้งหมดอันนี้ต้องมีปัญญามาก ซึ่งพวกเราก็คงจะจะไม่ได้ต้องการเป็นผู้มีปัญญามากอะไรขนาดนั้นต้องการแค่พอมีปัญญาแล้วก็ปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ แต่ที่เราเรียนเราเรียนเป็นหลักไว้ทั้งหมดก่อนเวลาพิจารณาไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดนะครับอย่างนี้นะ ต่อมาหน้าเจ็ดสิบสี่ก็เป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายนิโรธวาระฝ่ายดับทุกข์ คำว่าฝ่ายดับทุกข์เมื่อกี้ผมได้พูดถึงความหมายของนิโรธะเล็กน้อยแล้วก็คือคำว่า นิโรธะที่แปลว่าดับทุกข์ดับ ดับสนิทในภาษาไทยเราเนี่ยหมายถึง ไม่มีทุกข์เกิดไม่มีของมันเกิดไม่มีสิ่งไม่ดีมาเกิด ไม่มีทีนี้ที่ไม่มีมาเกิดเนี่ยเนื่องจากสิ่งต่างๆมันเกิดเพราะเงื่อนไขปัจจัยมันก็คือหมดเงื่อนไขนั่นเองหมดเงื่อนไข ไม่ใช่หมดตัวมันนะ หมดเงื่อนไขที่จะทำให้มัน มีขึ้นมาอย่างนี้เหมือนหมดบาปหมดบุญที่เขาพูดน่ะบางคนก็หมดบาปหมดบุญก็คือทำให้บุญบาปมันหมดไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่บุญบาปมันก็มีของมันตามปกตินั่นแหละแต่ว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขให้ บุญบาปนั้นมันส่งผลมันก็ส่งผลไม่ได้เท่านั้นเอง มันหมดเงื่อนไขเขาเรียกหมดเงื่อนไข พอไม่มีเงื่อนไขมันก็ให้ผลไม่ได้เหมือนเรามีข้าวเปลือก แต่ว่าเราทำให้มันหมดเงื่อนไขที่จะเกิดแล้วเช่นเอายางมันออกเสีย เอามันไปรมควันหรือรมอะไรต่อมีอะไรที่มันปลูกไม่เกิดอ่ะเขาทำได้นะเขาสมมุติเขาจะ ไม่อยากให้ใครเอาข้าวนี้ไปปลูกอีกเขาก็อ่ะคุณต้องเอาไปสีกินอย่างเดียวนะ เขาก็ฆ่าเชื้อมันทิ้ง เอาไปปลูกไงก็ไม่เกิดอย่างนี้ถึงจะมีเม็ดข้าวมันก็ปลูกไม่ได้ อย่างนี้นะ ก็คล้ายกัน ฝั่งนิโรธะก็คือไม่ใช่ดับ พวกบุญบาปอะไรจริงๆแต่ดับเงื่อนไขที่จะทำให้อันนั้นมันส่งผลหรือเชื่อมโยงกับอันอื่นได้ นะซึ่งตัวที่สำคัญก็คืออวิชชา ทางพุทธเราก็เลยเน้นข้อปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์แปดที่ทำให้เกิดวิชชาขึ้นมาถ้าใครทำได้เยอะ ทำปัญญาศีลสมาธิได้มากเขาก็มีดวงตาขึ้นมากพอมีดวงตาขึ้นมากก็ วิชชาก็มีขึ้นพอวิชชามีขึ้นแสงสว่างมีขึ้นมันก็ทำลายอวิชชาทำลายความมืดถ้าวิชชาเต็มที่ความมืดก็เกิดไม่ได้ ก็เลยเรียกว่าหมดอวิชชาสิ้นอวิชชา หรือมีวิชชาเกิดขึ้นเท่านั้นแหละหลักมันนะก็เลยมีปฏิจจสมุปบาทฝ่ายนิโรธวาระขึ้นมานะครับด้วยข้อต้นเนี่ย ข้อต้นจึงมีว่า อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโท เพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นแหละด้วยวิราคะความดับสังขารจึงมี สังขาร กรรมเก่าต่างๆบุญและบาปเนี่ยมันไม่เกิดอีกไม่ให้ผลอีกต่อไปไม่อาจจะประมวลผลของตนมา ให้เป็นรูปเป็นร่างได้เพราะมันไม่มีเงื่อนไข นะเหมือนกับที่พระพุทธองค์ตรัสง่ายๆย่อๆสั้นๆว่า กรรมเนี่ยเป็นเหมือนไร่นา วิญญาณเป็นเหมือนพืชตัณหาเป็นยางเหนียว ทีนี้ไร่นาเรายังมีอยู่ วิญญาณยังมีอยู่แต่ถ้าเราเอายางเหนียวออกไปสักอันหนึ่งเอาตัณหาออกไปซะ ข้าวก็ไม่เกิดเหมือนกัน อย่างนี้ถึงแม้จะมีนาถึงแม้จะมีข้าวแต่ถ้ามันไม่มียางเหนียวมันก็ไม่ขึ้น ถึงแม้จะมีวิญญาณอยู่ตอนนี้ ยังมีนายังเกิดดับอยู่แถวนี้แต่ว่าถ้าอวิชชามันหมดมันก็ไม่เกิดเหมือนกัน อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ทางพุทธเลยเป็นวิธีที่ลึกซึ้งมากนะครับลึกซึ้งอย่างนี้นะ วิธีอย่างนี้จึงคิดเอาไม่ได้ต้องอาศัยการปฏิบัติตามมรรคที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ แต่ตอนนี้เรามาเรียนข้อธรรมขั้นสูงก่อนจะได้เป็นหลักการเอาไว้นะครับอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทฝ่ายนิโรธะก็คือ การทำลายอวิชชาโดยการทำวิชชาให้มีขึ้น ฝ่ายวิชชาจะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยเนี่ยเริ่มต้นจากเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีศรัทธา มาใส่ใจคำสอนเอามาประพฤติปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม ก็จะค่อยๆได้ปัญญาขึ้นมาตามลำดับ หลายท่านในที่นี้ก็คงเคยปฏิบัติมาบ้างได้ฟังธรรมะมาบ้างคงได้ไปหลายวิชาแล้วมั้งเนี่ย ได้วิชาอะไรบ้าง บางคนปฏิบัติหลายวันได้วิชาหายตัวอยู่เรื่อยนะ เอ๊ะอย่างนี้มันชักไงอยู่ ได้วิชาอย่างน้อยก็รู้ว่าโอ้ยทุจริตไม่ดีอันนี้จะได้หมดไปบ้างนะไอ้สังขารประเภทนี้รู้สึกว่าจะพาลงอบายอยู่เรื่อย นะ อะไรอื่นๆก็ค่อยๆหมดไปอบายหมดไปอะไรก็ว่าไปถ้าเอาเต็มที่ก็เป็นพระอรหันต์เลยภพชาติหมดเอออย่างนี้ยอดเยี่ยม ส่วนบางท่านนี่มีวิชาโน้นวิชานี้เรื่อยๆมั่วไปหมดอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นวิชาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนี่เองนะฉะนั้นผมจึงกล่าวว่าพวกเราได้เกิดเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้ว ควรจะเลือกนิโรธะและต้องเลือกนิโรธะ ถ้าไม่เลือกฝั่งนี้ปุ๊บก็จะอยู่ข้างสมุทยะเรื่อยไป เหมือนที่เป็นมาแล้วจนถึงทุกวันนี้ นะอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นคราวนี้มีโอกาสแล้วก็อย่าลืมมาเลือกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งทำลายอวิชชา ทำอวิชชาให้ไม่เหลือให้ดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะก็คือทำอริยมรรคให้ค่อยมีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ให้อวิชชาค่อยๆหมดไปนะครับก็อันอื่นๆก็จะค่อยๆหมดไปเริ่มจากสังขารหมดไป อย่างนี้ให้ผลไม่ได้เนื่องจากไม่มีเงื่อนไข นะครับ ฉะนั้นบาปต่างๆที่จะมาให้ผลแก่ท่านทั้งหลายได้พาท่านไปตกอบายได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะท่านทำบาปเยอะนะ แต่เป็นเพราะ ยังมีเงื่อนไขให้บาปเหล่านั้นให้ผลได้ บาปท่านทำไว้มาก นะไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวบางท่านสบายใจว่าชาตินี้สบายแล้วฉันไม่เคยฆ่าสัตว์เลยหารู้ไหมชาติที่แล้วเป็นชาวประมง มันโง่อยู่ มันไม่รู้เรื่องนะมันก็นึกสบายใจ แต่ที่จริงเนี่ย ไอ้ที่ตกอบายกันอะไรกันไม่ใช่บาปมากบาปน้อยหรอกมันเกี่ยวกับเงื่อนไขมีไหม ถ้าเงื่อนไขมียังโง่อยู่มากเนี่ย มันก็เหมือนส่งสัญญาณไม่ดีติดๆไป ส่งสัญญาณไม่ดีไอ้พวกไม่ดีก็มา ส่งผลไปตกอบายนะครับฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าลืม ไอ้สัญญาณไอ้ความคิดความนึกความเห็นที่เกิดจากอวิชชาเนี่ยให้ทำลายไปเสีย ให้เอาสัญญาณฝ่ายดีมาแทน ก็อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละจะได้ หมดเงื่อนไขของฝ่ายไม่ดีโดยเริ่มต้นจากเป็นพระโสดาบันเนี่ยมีวิชาแบบพระโสดาบันทำลายอวิชชาไปบางส่วนแล้ว อันนี้ก็จะไม่ต้องตกอบายอีกทั้งทั้งที่ท่านเหล่านั้นที่เป็นโสดาบันเนี่ยก่อนที่ท่านจะเป็นเนี่ยนะ ท่านก็ทำบาปมาเยอะเหมือนกันนะว่าไปแล้ว บางท่านนี้รู้สึกจะบาปเยอะกว่าเราเลยซ้ำไป ทำบาปมาเยอะอ้าวแต่ทำไมท่านไม่ตกอบายล่ะทีเนี้ย เพราะว่าไม่มีเงื่อนไขให้กรรมเหล่านั้นมาให้ผลหมดเงื่อนไขแล้วนี่อย่างนี้นะครับเนี่ย ฉะนั้น พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาสผู้คน คนจะเลวมาขนาดไหนก็ได้ สามารถที่จะ พ้นจากอำนาจของบาปทั้งหลายได้ สามารถพ้นจากการครอบงำของมันได้โดยอาศัยข้อปฏิบัติ ตามที่พระองค์สอนไว้ก็จะรอดได้ นะวิธีอื่นไม่รอดนะวิธีอื่นเดี๋ยวก็ลงมาให้มันขย่ำอยู่เรื่อยนะ บางท่าน ขึ้นเรือบินนึกว่าจะรอดที่ไหนได้ ไปตกที่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลย นะหรือว่าหมดน้ำมันก็หล่นลงมาอีกแหละไม่ไหวแล้วอย่างนั้นนะ ฉะนั้นด้วยวิธีที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เท่านั้นจึงจะช่วยเราได้นะครับ สรุปว่า ฝ่ายนิโรธวาระนี้เป็นฝ่ายทำลายอวิชชาทำวิชชาให้มีขึ้น องค์ประกอบ ของปฏิจจสมุปบาทต่างๆก็จะ ให้ผลไม่ได้ตามลำดับคล้ายๆโดมิโนล้มลงไปหมดนะครับจนถึงหน้าเจ็ดสิบห้า ก็สรุปว่าเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโทโหติ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ความหมดไปดับไปของกองทุกข์ ของก้อนทุกข์ที่ยังเวียนว่ายอยู่เนี่ยก็หมดไป เริ่มจากหมดจากอบายหมดไปเรื่อยจนถ้า วิชาเต็มที่ก็หมดโดยสิ้นเชิงไม่ต้องเกิดอีกต่อไป แบบที่พวกเราทราบกัน เช่นพระพุทธเจ้าของเราเป็นต้นก็ดับสนิทที่ สาลวโนทยานที่กรุงกุสินารา ต่อจากนั้นมาก็ไม่มีประวัติใดๆ ขึ้นมาอีกต่อไปแล้ว ดับสนิทไปแล้วนะ ทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความดับไปของกองทุกข์ของรูปนามขันธ์ห้าล้วนๆที่ไม่มีตัวตนอะไรไม่มีใครไม่ใช่ของใครนะ นี้เป็นปฏิจจสมุปบาทสองฝ่ายนะครับฝ่ายสมุทัยวาระกับนิโรธวาระ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจชัดเจนบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอวิชชาในปฏิจจสมุปบาทคืออะไรสังขารในปฏิจจสมุปบาทคืออะไรวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทคืออะไร เพื่อป้องกันความสงสัยเหล่านี้ให้ท่านได้คำตอบที่ชัดเจนผมก็เลยมี อีกหน้าถัดไป ข้อ สองจุดเจ็ด ขยายความองค์ปฏิจจสมุปบาทแต่ละองค์แต่ละองค์มาโดยยกจากบาลีมานะครับก็มีคำแปลให้ด้วยอวิชชาคืออะไรก็จะบอกหมด นะครับสังขารคืออะไรก็จะบอกไว้ครบถ้วนทีเดียว ถ้าท่านสนใจรายละเอียด ตรงไหนเป็นพิเศษก็เข้าไปเจาะได้นะแล้วก็มีเอกสารอ้างอิงไว้ให้ อย่างอวิชชาคืออะไรก็เปิดมาดูหน้าแปดสิบเอ็ด อย่างนี้นะครับอวิชชาก็คือความไม่รู้ในทุกข์เป็นต้นอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยอันนี้แหละ สังขารคืออะไรก็เนี่ยมีชื่อไว้ตามหน้าแปดสิบสอง ทุกข้อมีหมดอย่างนี้นะ ฉะนั้น อันนี้ก็สำหรับท่านผู้ที่สนใจเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นตอนเช้าวันนี้ก็เรียน ข้อธรรมคือ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท แบบศึกษาผู้ใหญ่จบแล้วครับ เป็นไงเร็วดีไหมครับ <laughs> บางท่านเปิดหนังสือยังไม่ทันเลย นะเห็นไหมนี่เรียกว่าเรียนแบบศึกษาผู้ใหญ่คือให้ไปอ่านเองด้วยอะไรด้วยปนกันส่วนใหญ่ให้ไปอ่านเองนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้หลักการไว้ ได้หลักการไว้ว่าโอ้คำจริงๆเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ นะอย่างนี้ถึงไม่ได้อะไรมากก็ได้หนังสือเล่มบางใหญ่ไปนี้ก็ถือว่าโอ้โหกล้ามขึ้นเลย อย่างนี้นะครับ นะ เอาละช่วงเช้าก็พอสมควรแก่เวลานะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ